เสด็จพี่ถวายบังคมพระเจ้าข้า
ราชการกฤษดา
เจิญประทับก่อน
ภารดร
ถวายบังคมพระยาค่ะ
เจ้ามาแล้วนะลูก
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญพระยาค่ะ
เจริญสุขเถิดนี่ถ้าเจ้าไม่มาไอ้กฤษดามันเล่นพยับแน่เลยนะเนี่ย ฮะ
วันนี้ได้ส่องกระจกวิเศษหรือยังพระยาค่ะเสด็จพ่อ
เออ
สักครู่นะพระยาค่ะ
ขอบคุณนะครับ แล้วก็ขอบคุณคอนเสิร์ตเมื่อคืนนี้นะครับใครใครที่ไปนะครับก็ขอบคุณที่สละเวลามีค่าซื้อบัตรเข้าชมนะครับก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณแจ็คกี้นะคะ
แล้วก็ท่านผู้ชมวันนี้ด้วยนะครับที่สละเวลามีค่าแล้วก็สละเงินเข้าชมการแสดงลิเกในวันนี้พรุ่งนี้มีหน้าที่ของพรเทพมาต่อทีมงานสอนรามนะครับฝากไว้ด้วย
พรุ่งนี้ศรรามมาอยู่วัดวัดหลวง
อุ้ย
คุณพี่มะเหมี่ยวนะครับ
ปทุมนะ
อ๋อของหลวง
ของปทุมครับคืนนี้
ขอบคุณพี่ชายนะคะขอบคุณมากเลย
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
นี่
ขอบคุณครับคุณพี่จูนะครับ
นันทยาหญิงของข้าทำไมหลุดลอยจากข้าไปด้วย น่าเสียใจ
กระหม่อมฉันอยากจะรู้ว่าวันแต่งงานของกระหม่อมฉันกับนันทยา
เออ
จะได้แต่งเมื่อไหร่หรือพระยาค่ะเสด็จพ่อ
พิธีการแต่งงานของเจ้าทั้งสองนั้นพ่อเตรียมพร้อมไว้แล้วเหลือเพียงแต่เจ้าทั้งสองคนจะลูกพร้อมหรือยังฮะ
กระหม่อมฉันพร้อมแล้วพระยาค่ะ
อ้าวราชครู
ถวายบังคมทุกพระองค์เลยพระเจ้าค่ะ
เจ้ามังปูโดม
พระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
ทำไมวันนี้เดินทางมาขึ้นเฝ้าข้าพเจ้าล่าช้าเนาะ
ขอเดชะก้าวหม่อมชั้นมัวนำข่าวดีมาบอกกับพระองค์นะพระเจ้าค่ะ
ข่าวดีข่าวอะไรกัน
ตอนนี้ทหารที่อยู่เขตชายแดนได้นำความมาทูลว่า ได้พบช้างเผือกงานเนียมเกิดขึ้นในป่าใหญ่พุทธเจ้าค่ะ
ช้างเผือกงาเนียม
ขอเดชะเสด็จพ่อ ไอ้ช้างเผือกงาเนียมนั้นไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนี่แสดงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระเสื้อเมืองทรงเมืองรับรู้แล้วว่าอีกไม่ช้าท่านพี่ภราดร จะขึ้นเถลิงราชเป็นกษัตริย์องค์ใหม่จึงมีช้างเผือกเกิดขึ้นในแผ่นดินของเราก็หม่อมคิดว่าอยากให้ท่านพี่ภราดรนั้นไปคล้องช้างเผือกเชือกนี้กลับมาเป็นช้างคู่บุญบารมีพุทธเจ้าค่ะ
หมอบฉันรับแล้วพระเจ้าค่ะ
ช้าก่อนเพคะ แต่ว่าหม่อมฉันนันทยาเห็นว่าไม่สมควรด้วย
เอ้า
หนทางภายในป่าก็มีแต่ภัยอันตรายทั้งนั้นและอีกไม่กี่เพลาข้างหน้าเจ้าพี่ภารดร ก็จะต้องขึ้นเถลิงราชเป็นองค์จอมกษัตริย์แทนเสด็จพ่อแล้วหม่อมฉันกลัวจะเป็นอย่างเช่นคำโบราณเขาว่าเอาไว้ เมื่อทำการใหญ่ มักจะมีมารผจญหม่อมฉันไม่อยากให้เจ้าพี่ไปเพคะ
เจ้าคิดมาก
นันทยา
หม่อมฉันเป็นห่วงเพคะ
เจ้าเจอวิตกกังวลไปใหญ่ลูกไหนๆก็ไหนๆแล้วพ่อจะให้กฤษดาพร้อมเหล่าทหารหาญ
ผู้เจ้าค่ะ
ติดตามไปด้วย
ผู้เจ้าค่ะ
พระดอนลูกพ่อ
พระยาค่ะ
พ่อถือเป็นนิมิตหมายที่ดี พระสยามเทวาคงจะรับรู้ว่าแผ่นดินสินุโรของเรานั้นจะมีการผลัดเปลี่ยนองค์พระมหากษัตริย์องค์ใหม่ จึงเกิดเสวตกุญชรนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นพ่อใครอยากให้เจ้าจงนำพาสิ่งที่เป็นมงคลเหล่านี้กลับมาสู่บ้านเมืองเราให้ได้โชคดีนะลูก
ไม่ต้องห่วงพระเจ้าค่ะกระหม่อมจะไปดูแลเสด็จพี่เอง
ขอบคุณครับพระเจ้าค่ะพระยาค่ะ
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
เตรียมตัวของช้าง
เจ้าพี่
นันทยา รู้ว่านันทยาเป็นห่วงพี่แต่ว่า นันทยาอย่าได้กังวลใจไปเลยนะ พี่ไม่ได้ไปเพียงตัวคนเดียวพี่เชื่อว่าช้างเผือกงาเนียม จะต้องเป็นช้างคู่บุญบารมีของพี่อย่างแน่นอนพี่จะไปคล้องช้างเผือกเชือกนี้นำกลับมาเป็นของขวัญในวันแต่งงานของเราทั้งสองคนนะ
ไม่ไปสักที
ก็ได้เพคะเจ้าพี่แต่ว่าเจ้าพี่ต้องให้คำมั่นสัญญากับหม่อมฉันว่าเจ้าพี่จะต้องกลับมาฟังข่าวดีจากหม่อมฉันนันทยานะเพคะ
แล้วพี่จะรีบกลับมานะ
ดูแลตัวเองด้วยนะเพคะ
เออขอเดชะรีบเสด็จไปคล้องช้างเถิดพุทธเจ้าค่ะเดี๋ยวช้างจะหนีแล้วไม่ได้ตัวอะไรกลับมาเนี่ยจะแย่นะพุทธเจ้าค่ะเชิญก่อน <laughs>
เข้าฝังได้เลย
ไปกัน
เชิญท่านพี่เสด็จ ราชครู เก็บแม่งเลย
เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับ